สวัสดีครับ ยอดหญ้าพอเพียงนะครับ วันนี้ก็จะพามาดู อัปเดตนะครับ ระบบน้ำหยดนะครับ EP สอง นะครับ ว่าได้ทำอะไรไปบ้างนะครับ อันนี้ก็ได้ตั้งทั้งเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ ได้มีการเทตอหม้อนะครับ นี่นะครับ ก็อันนี้จะมี เดินท่อขนาด สอง นิ้วนะครับ พร้อมกับเดินวาล์วไว้สำหรับล้างมือนะครับ นี่นะครับ นะครับ แล้วก็ ใส่ strainer นะครับ ขนาด สอง นิ้วนะครับ นี่นะครับ strainer นะครับไส้กรองแบบแผ่น disc นะครับ แล้วก็มีวาล์วนะครับ วาล์วขนาด สอง นิ้วนะครับ อันนี้คลิปที่แล้วบอกว่าจะใช้ main เป็น สอง นิ้วครับ อันนี้ผม ได้เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเป็น ใส่ท่อรถนะครับ จาก สอง นิ้วลงมาเหลือนิ้วครึ่งนะครับ นี่ครับ ในการท่อ main นะครับ นี่ครับ ก็ยาวไปร่องสวนนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราลองมา test กันเลยนะครับ อันนี้ เปิดวาล์ว main หลักเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาเปิดวาล์วตัวนี้นะครับ นี่ครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูน้ำนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูพาไปดูปลายท่อเลยนะครับ นี่ครับ ก็คลิปนี้ก็จะไปไวๆหน่อยนะครับ เพราะว่าแบตกล้องจะหมดนะครับ นี่นะครับ แล้วก็มืดแล้วนะครับ เพราะว่าผม ทำช่วงบ่ายนะครับ เพิ่งไปซื้อท่อมา ก็เลยทำให้เวลากระชั้นชิดนะครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปลายท่อนะครับ ปลายท่อก็จะบอดไว้นะครับ นี่นะครับ ใช้เป็น หัวบอดไว้นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อต่อ พี อี นะครับ ข้อต่อ พี อี กับ พี วี ซี นะครับ นี่ครับ ก็เดี๋ยวรายละเอียด อุปกรณ์เดี๋ยวจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ นี่ครับ เราก็จะมาดูนะครับ นี่นะครับ ก็ชุ่มชื้นดีนะครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นหัวน้ำหยดแบบ ปรับได้นะครับ เราสามารถปรับปรับแรงปรับค่อยได้นะครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูต้นสุดท้าย นี่ครับ ส่วนท่อนะครับ คลิปที่แล้ว บอกว่าเป็นท่อ พี อี ยี่สิบห้า มิลนะครับ อันนี้ผมได้ลดสเปคลงมาก็คือ สิบหก มิลนะครับ สิบหก มิลก็เหลือๆนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็สามารถปรับได้นะครับ อันนี้ผมสั่งหัวน้ำหยดแบบ ปรับได้ มานะครับ ทุกหัวเลยนะครับ เพื่อต้องการแรงน้ำนะครับ ก็สามารถปรับได้นะครับ ถ้าเรา ปรับความแรงน้ำเยอะก็เราก็ใช้เวลาลดในการน้อยนะครับ น้อยลงนะครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวพามาดูนะครับ เป็นหัวแบบไหนครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อต่อนะครับ ชื่อข้อต่อไมโครครับ นี่ครับ ต่อไมโคร อันนี้ก็จะเป็นสายไมโครครับ สายต่อไมโครนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหัวหัวน้ำหยดนะครับ นี่นะครับ สามารถปรับได้นะครับ นี่ครับ ปรับความแรงได้นะครับ โดยการหมุนนะครับ นี่ครับ เราจะปรับให้หยดปรับให้พุ่งได้ครับ อันนี้ข้อดีของมันนะครับ ก็สามารถปรับได้ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นต้นสุดท้ายของสวนนะครับ ก็เป็นที่น่าพอใจนะครับ อันนี้ก็ได้ทำการ วันนี้ได้ติดตั้งฝั่งเดียวนะครับ นี่นะครับ ได้ทำการติดตั้งฝั่งเดียว ประมาณ ตก สิบกว่าต้นนะครับ สิบกว่าหัวนะครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าได้มาอีกก็จะต่อให้เต็มนะครับ ต่อให้เต็มสวนเลยนะครับ อันนี้ก็ได้ทำการทดสอบนะครับ นี่นะครับ ก็ชุ่มดีนะครับ นี่ครับ ก็เป็นที่น่าพอใจนะครับ อันนี้ อันนี้อาจจะปรับแรงไปหน่อยนะครับ นี่นะครับ เราก็สามารถลดได้ครับ ลดเพิ่มได้เอาตามความเหมาะสมนะครับ ก็ ในอนาคตก็ จะทำเป็นแบบ ลดอัตโนมัติครับ เปิดปิดอัตโนมัติ แล้วก็มี ที่เติมปุ๋ยนะครับ เติมปุ๋ยแบบอัตโนมัติครับ เติมมาในท่อเลยนะครับ เติมมาในสายน้ำหยดเลย ก็เป็น โปรเจกต์ต่อไปนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ก็เริ่มโตนะครับ อันนี้ก็ ทำไม่ทันนะครับ อันนี้ก็เตรียมต่อไว้นะครับ นี่นะครับ ก็สำหรับอุปกรณ์ราคาอุปกรณ์นะครับ ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ไม่ใช่ครับ ทิ้งราคาไว้ใต้ลิฟต์นะ ใต้ใต้ใต้คลิปนะครับ <laughs> ก็ ยังไงก็ เข้าไปชมกันนะครับว่าแต่ละชิ้นราคาเท่าไหร่ ซื้อที่ไหน อุปกรณ์ซื้อได้ที่ไหนนะครับ นี่ครับ ก็เดี๋ยวจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนะครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ระบบน้ำหยดใช้กับสวนกล้วยนะครับ ก็ สำหรับ อี พี นี้ก็ เดี๋ยวขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ส่วน อี พี หน้าจะมีอัปเดตเพิ่มเติมอะไรก็เดี๋ยวรอรับชมนะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ ก็ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ยังมีให้กันตลอดมานะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ